ยืนอยู่ที่สูงลองคอยดู
นะครับไฟเข้ารูเล็ก
<laughs>
แหมมันไม่เคยเข้า
เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> หมายที่สอง เกิดตัวอะไรออกมาทำไงวะเนี่ย
โอ้โหไม่เข้าอ่ะ
<laughs> เอ้ยเกือบเข้าเลย จ่อตรงปากทางพอดี จ่อตรงปากทางพอดีปากทางพอดีเอ้ยนี่ครับน้าฟ้า
เป็นไงเป็นไงฝีมือ
ฝีมือฟุก
<laughs> ฝีมือฝีมือ
เรื่องฟุกขอให้บอก อือหือ อื้อหือเหิน เหินขึ้น
โอ้โห มันไม่ได้ช่วงมันอะ
อ่า อื้อหือ
แต่กินไม่ได้ช่วงมัน
อ่า มึงต้องขยับมาหน่อยป่ะหรือยังไง
เออ
นี่ นี่ไงโอ้โห จ่อปากทางอะดี
อื้อหือไปไม่ถึง
อื้อหือเหิน เหยื่อเบาไปนิดนึงว่ะหนักอีกสักกำ
อื้อหือ
หนักอีกสักกำหรือกำครึ่งสวยเลย อืมฟุก ฟุกเข้าจริงๆอะทีเดียวแต่จ่อปากอ่าวหลายที
นี่
นี่ นี่ นี่
เหยื่อมันใหญ่
ไงล่ะ
ปูแล้วจะกินอ่ะ
<laughs>
อุ้ย
โอ้โห อะไรของเอง ส่งมั่งไหมเนี่ย
โอ้โหส่งตั้งนาน
เนอะ
พุ่นผมตียังอยู่นู่นผมส่งผมวิ่งไล่ใส่มา
โอ้โห ไปสวยนะ
โลกว่า โลกว่าแน่นอนครับ
โอ้ย ไม่ได้เรื่องเลย
ไม้เดียวเลยอะ
ไม่ได้เรื่องอะไรเองอะ มีโอกาสเสือกทำพลาด ไม่น่าให้อภัย หืม ยังเพิ่งลงมาตี โอ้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 
ครับโดนไหม
โดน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 ขับอยู่ขับอยู่ ขับอยู่ขับอยู่
อยู่
อยู่เอ้าหลุด
โอ้รุด
เฮ้ย
ไอ้จอร์ด
<laughs> หลุดอีกแล้ว โอ้ยคาบอยู่ตั้งมันคาบมิดอยู่นะเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ยมันคาบมิดตึกมิดตัวเลยนะ
เหรอ
เหลือหางปิ่มนิดเดียวเอง
เหรอ
อะไรวะ
จอร์ด
<laughs>
จอร์ด โอ้ห้าเดือนยังมากเลยพี่
โอ้เห็นขึ้นแมบๆเลย น่าจะชะโดแหละ น่าจะมีสองขึ้นอ่ะ อะไรวะ อุ้ย
บอกแล้ว
เหมือนไอ้ช่อนเลยว่ะ
บอกแล้วชุดนี้น่ามีตัว
เหมือนไอ้ช่อนว่ะ คาบเหยื่อแล้วเมื่อกี้จะส่งสายแม่งเสือกขายก่อน เห็นปากคาบเหยื่อแล้วนะเมื่อกี้ กำลังจะส่งสายเสือกขายก่อน ไหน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  ไหนไหนไหนโอ้โห โอ้โห
อือหือ อือหือ
ช่อนใหญ่ เล็กชะโดเหรอ
ไอ้โด
ไอโดไอโดเอ้ย
อือหือ
เอาจนได้
นี่
บิ๊กแอส
บิ๊กแอส
<laughs> บิ๊กแอสแผงฤทธิ์แล้วครับ <laughs> เฮ้ยนี่ครับนะฟ้าตีไปพุ่มนี้ครับ บิ๊กแอสบิ๊กแอสแผงฤทธิ์แล้วนี่
อืม รอสองวันแล้วเว้ย
นี่ครับบิ๊กแอสบิ๊กแอส โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ บอกแล้วอย่าปล่อยให้น้าฟ้าเดินนำหน้า <laughs>
อืม
ปล่อยนะครับละลอนไป ตูม <laughs>
ไปแค่อีกนู่นสูงนู่น
รำคาญไม่ได้กลัวหมา เนี่ยยังมีนะขยับน้ำกระเพื่อมอยู่ตีไปไม้แรกอ่ะ
เนี่ย ตีไปตรงเนี้ย
อืม
ช่องสายปักตบน้อยเดียวอะ
เนอะ
ไม้เดียวเลยอะ
อืม บึ้มเลย
เออ
มัวแต่ตือปลาช่อนเมื่อกี้เลย ไม่ทันในฟ้าเลย
<laughs>
<laughs>
เนี่ยตรงเนี้ย หลุมเล็กๆอย่าประมาท
อืม โอ้ฮะฮะฮะ
นั่นไง นั่นไงตาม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 
ไหน น่าจะใช่นะ ลักษณะการกัด
ผมว่าเป็นไอ้ป๊อกว่ะ ไอ้โดป๊อกอ่ะ
กดขึ้นมาเป็นที่
เพราะว่ามันตามมันตามมาเลยอ่ะ
เออ อืม เอา เวียนแล้วไหมล่ะ เออ
เปลี่ยนสี
ปกเดียวเลย
นี่
อ่าเฮีย ปกเดียวเลยไปเลย ปลากำลังเริ่มกัดเลยนะฝนไล่ นี่ครับ
ตากฝนอยู่นั่นเรา
ปลา ปลากำลังเริ่มกัดดีครับโดนฝนไล่ครับ แล้วต้องกลับก่อนครับ
เราต้องสู้ต่อ
เราต้องสู้ต่อดิ <laughs> โดนฝนไล่ครับ ได้ วันนี้ได้นักโก้พาเข้าหมายครับ <laughs> ครับผมสวัสดีครับขอบคุณมาก
เอากลับก่อนนะมันน้ำ
ครับสวัสดีครับ <laughs> นี่ครับได้ได้ เอฟ ซี นะครับนักโก้พาเข้าหมายครับ เกือบจะรอดอยู่เหมือนกัน กัดแล้วปล่อยครับ เดี๋ยววันหน้าค่อยมาซ้ำใหม่ครับฝนไล่แล้วครับไปก่อนครับ